กับสบายดี พี พี เอฟ ซี ทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสองแม่ลูกบ้านนาคือเก่าเด้อ พบกับน้องปื้มคือเก่าเนาะทุกคน มื้อนี้น้องปื้มสิได้ออกไปตลาดเนาะยามแลงทุกคน มื้อนี้อ่า ไปกับหมู่สองคนเนาะ กับสาวท่าแขกสาวคำม่วน ค่ะเพิ่นก็เงิน อากาศยามแลงลมลมทุกคน เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้แม่นห้าโมงแล้วทุกคน มีเวียกอยู่ทางโรงเรียนก็เลยติดงานหน่อยหนึ่ง กับหมู่เขา เพิ่นแวะกดเงินสิไปตลาด เพิ่นมากับสาวคำม่วน ปากทางมา น้องเพื่อนเลิฟเราสาวคำม่วน สบายดีสาวคำม่วน จำได้บ่ทุกคนว่าเป็นไผ เนาะถ้าพี่ๆ
ค่ะ
เอฟ ซี คนเก่าเนาะน่าก็จะจำได้เนาะเพราะว่าตอนนั้นถ่ายคลิปนำกัน แนะนำชื่อใหม่ดูอ่าพี่ๆ เอฟซีคนใหม่เด้
สวัสดีค่ะ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศนะคะ
ชื่อหยัง
ชื่อ ชื่อมิมีมาจากคำม่วนเมืองท่าแขก
เนาะ
อยู่กับน้องปื้มคนสวย
มื้อนี้สิไปตลาดสองคน น้องๆเพิ่นยังบ่ได้ออกมาเนาะทุกคน ตลาดก็เป็นตลาดหลักแปดคือเก่าเนาะ อยู่ในนครไกรสอนหั้นแหละทุกคน อยู่แขวงสะหวันนะเขต เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะสิไปซื้อของกินแล้วก็เครื่องใช้ของพวกเราเนี่ยเนาะทุกคน
ไปกันเลย
เฮาย่างมานี่ก็เป็นร้านปลาเผา ซื้อปลาเผาได้เด้อทุกคน
ฮอทดอกลูกซีนเบียร์ของอย่างก่อน
ฮะ
ไส้กรอก คนไทยก็จะ
ไส้กรอกบ่เออ ร้านปังปิ้ง
ฮอทดอก
แต่ยังบ่เห็นคนขายเนาะแม่เนาะ โอ้ ตลาดเพิ่นเฮ็ดใหม่ตั้งแต่ตอนนั้นเราก็ไปเนาะทุกคน แต่มื้อนี้ก็สิพาไปใหม่ บ่ได้ไปตั้งแต่โดนๆล่ะ อาจจะสิได้อัดคลิปไปอีก นี่ ถนนเส้นนี้เป็นอ่าเส้นไปเซโนเนาะหรือว่าไปแขวงคำม่วนเนาะทุกคน ไปท่าแขกนั่นเอง ถ้าออกไปทางนี้ก็สิผ่านไปหลายๆนี่ก็ผู้สาวสาวครู <laughs> อิหยัง
เลย
ฮะ มาเตย ถ้ายังมาฮอดนี่ก็สิไปทานขายของกินสุกเนาะทุกคน แวะเบิ่งบ่ หึ แวะเบิ่งของกินก่อนเนาะ มีหยังแหน่เนาะมื้อนี้ ขออนุญาตถ่ายเด้อเด้อสบายดี
เอายัง
บ่มีข้าวปุ้นเนาะมื้อนี้เนาะ
เอา
<laughs> เดี๋ยวพาทุกคนเลาะเบิ่งของกินก่อนเนาะ จะใช้เป็นธงแบบสิ ธงละสิบ สิบห้าพัน สามพันก็มีเนาะ สองหมื่นกีบ
จะกินข้าวปุ้น
อยากได้ข้าวปุ้นหากบ่มีข้าวปุ้นมื้อนี้ โอ้โดย เดี๋ยวพามาเลาะ <laughs> เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนขอบใจหลายๆ นี่ก็จะเป็นอันอ่าครูอาจารย์เนาะเพิ่นก็มาฝึกหัด มาฝึกหัดว่าได <laughs> มาประชุม นี่ ตอนแรกก็สิขายของกินกับเมียเพิ่นเลิกงานเนาะเพิ่นก็
เอฟเฟกต์
อืม
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
ทานปิ้งหมูเด้อ
ว้าว
ตกหลุม เดี๋ยวทุกคนบันขายของกิน
ใครบอก
ไปไปเลาะเบิ่งเนาะ อยากกินปิ้งหมูมื้อนี้น่ะสิไปเลาะซื้อปิ้งหมู
ผมประเด็กนะ
<laughs> ไปเลาะซื้อปิ้งหมูเนาะทุกคนแล้วก็สิมาเบิ่งว่า
ของานก่อนเลย
อืมตาแซ่บ เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนเนาะ สาวขมวนนำพาทาง เบิ่ง อืม มันหนักอยากมัวได้ มัวบ่เลยนะ หาปิ้งหมูก่อน เดี๋ยวได้เห็นแล้ว มันแจ่ม
ไปไหม
มาตามหาปิ้งหมู หมักแบบอุ้ย
ปล่อยได้
หมักแบบมันๆปิ้งหนึ่งสิบหาพันเนาะทุกคน หนึ่งหมื่นหาพันกี่ เป็นปิ้งแบบ นี่เนาะ อบซอก พาได้ปิ้งหนึ่ง รับเอาเขา มีหลายอย่างนะทุกคนทานไปก็ได้
มีไส้กรอก อันนี้แม่ค้าตำมะฮุ่ง
สมตำก็มี สมตำแซ่บๆอ่ะ
ตำหัวหอยตำตีนตำทะเลมี
โอ้
สิบหา
อ่าเราถ่ายเงินทอนเนาะกินไอติดคัดปะ
ไปใส่ไม้ด้วยล่ะ ไปทางไหน
โดยโดยโดยเดี๋ยวมันอาจสิมาซื้อตำซอย ขาทางในวะ ทางในก็ได้เนาะ ไป เราเข้ามาทางนี้เลยเนาะทุกคน โซนขายเสื้อผ้าทางนี้เนาะ
อันนี้ขาย
อันนี้ก็แม่บอกว่าเราเปิดใหม่ที่ ร้านอาหารตามสั่ง อืม อย่างหลอกกับทางในเนาะทุกคน
อย่าง
โซนขายเสื้อผ้า คิดหนาบ่ เงินเบิดเลย
ว่าหนึ่ง
สบายดี <laughs> เราเดินทางหลังเขา อย่างเข้ามาทางในเนาะ มีแต่เสื้อผ้าทั้งหมดจะสิไปห้านเครื่องสำอาง อยากได้ยองสบู่กับแบรนด์ จะน้อย เห็นเราสองคน
ยอสบู่
คือหนาใหญ่สิเนาะ
ยอสบู่ด้วย
ไปเบิ่งเนาะว่าราคาอยู่นี่แพงบ่เครื่องสำอาง อยู่นี่บ่อยู่นี่เนาะ
ซื้อให้หนู
งามเนาะ อุ้ยสวย ตะแพงเนาะ รักเท่าใดตัว
โอ้
<laughs> รักสอง
รักสอง รักสามคนแรกเลย
แสนปลายสองแสนผุนบ่จัก
รักสาม
ก็เป็นร้านขายเครื่องเนาะ เป็นเกิบเป็นกระเป๋า ต่างๆเนาะทุกคน เดี๋ยวเห็นมุมกว้าง ได้สนต่ำก็มีได้
สีครีมแบบนี้
งามสิแบบเฮาใส่ไปหันไปนี่ก็ได้ได
ก็ได้
ไปเป็นกันถ่ายกับหมู ไปเลยไปเลย
เห็นเลยปลาจับด้วย
อยากว่าน้ำกันดิ <laughs> ออกมานอกนี่ก็เป็นโซนของกินแล้วเนาะทุกคน
อ้าว คนกำลังไล่อ่ะ
หกโมงแล้วนี่จังเนาะ ฮอดเลย
ยังบ่มีเลย เราหมดก่อนเนาะ
ปะไปหลอกมึงของกินไป
บ่ให้เขาก็
ทุกคน โซนขายผักสิมีหยังในเนาะมึงป้าเฮาบ่ได้มาตลาดจากมื้อเลย ผักเฮียนกะทิตหนึ่งเนาะ ขายเครื่องกินกับน้องน้อย
สองพันเลยได้
แม่นบ่ กระปูก็มีโอ้ย sorry ปูนาวะ
เกิดเพลงใหม่
โอ้ยนกเขา นกยังแม่นี่ โอ้นกเขา ไข่มดแดงก็มี ไข่ยังบ่ตึงปานใดเนาะถาเท่าได้แม่ไข่มดแดง ถาละสามพันเนาะสองหมื่นกีบ แม่นสุปเด้เนาะสุป สุปผักขมิกขี้เล็กก็มี เป็นขี้เล็ก โอ้ เลาะเบิ่งก่อนแม่ หอย บ้านตัวเอิ้นหอยหยัง
หอยเล็บมาบ้านเขาเอิ้น
อันนี้ได้
เลย หอยเล็บมาเออหอยน้ำคลองได้หนิเด้อ
หอยเล็บมากนะทุกคนทางนี้เอิ้น ฝั่งพี่ๆเอิ้นหอยหยังบอกกันเด้อคอมเมนต์บอกกันแหน่ ก็มีปลานิลถาเท่าไรแม่
ทานละเศร้า
เลยขอถ่ายหน่อยเด้อ
ฮะ
ขอถ่ายหน่อยเด้อวะ
ได้โลก
โอ้ถาละสามพัน ประมาณเท่าไหร่ จักบาทเฮ้ยคันเป็นเงินต่างอันประเทศก็ สามสิบบาทบ่สามสิบห้าบาทแหละเนาะ ผู้ผักสะเดา สุนเฟอ นั่นกัน โซนขายหมู ตลาดยามแลงเนาะทุกคน ไปทางไหนต่อ คงไปข้านเครื่องสำอางเลยเนาะ ไปเนี่ย หลายอย่างเนาะทางนี้ก็เป็นร้านอาหารทะเลเนาะทุกคน ไส้กรอกลูกชิ้นต่างๆ ก็บ่แพง ทางนี้ขายผักคือเก่า
มันมีแต่การกำเลยเลยนี่เป็นคน
มีอยู่สองร้านร้านเครื่องทะเล ถ้าผู้ใดมาเที่ยวทางฝั่งสะหวันนะเขตก็มาได้เนาะเพราะว่าตลาดนี้ อ่า บ่ได้ห่างไกลเนาะจากด่านขึ้นมาทุกคนถ้าว่ามาพักแถว อ่าหลักเจ็ดหลักแปดนะเขาสิเอิ้นเนาะทางนี้บ้านอุดมวิไลทุกคน ก็มา
กระจกได้เฮ้ย
บ้านเขาเอิ้นแว่นเนาะ
แต่บ้านเฮาเอิ้นแวน
มีหยังอีกเนาะ
ครีมนวดผม
ไอ้ บ่แม่น กระจกด้วยกระจก
ฟองอาบน้ำ
ฮะ อันใหญ่ใส่เฮาเบิ่งหน่อย หลายอย่างเนาะเครื่องสำอางอยู่นี่ทุกคน น้ำเขา เลือกเลย ว่าจะได้สีเขียวซะ
อ่ามักเด้สีเขียวนี่
เขียวแนวสับ
เฮงนะเฮ้ยมันเป็นอาถรรพ์
มีหัวบอก อืมหลายอย่างบ่อยากได้หยังบ่
ฟองอาบน้ำเด็กเถอะ
ยองอันนั้นเนาะเนาะเออยองอันนั้นนะ
ใช่
เขายองใส่สบู่นะ
เนี่ย นี่บ่
ยอง
ได้ครีมนวดกับเท่าไหร่ก็
เก้าสิบคือว่ามาถามหน่อย
พี่จะ
ยองอันทองยองสบู่แบบใส่สบู่ล้างหน้านะ
หืออาบน้ำ
เอาของเอง
เออ
แล้วตัวจะเอาต่อน้ำนะ
อ่า
ใส่ มีคุณ จะได้จะได้สิจ๊ะ แม่นแม่นเอาอันหนึ่ง อันละสามพัน ยอมบ่ผม
มาม่าบอ
ยอมให้ มีสีเขียวบ่
ว้าว
ยองสบู่ก็ได้ของเขา
สามไม่ได้สี่อย่าง
ว่า ม่วงว่าได้เบิร์ดมันกับสีเขียว
เจ๊เลือกได้ไหมเนี่ย
เอาไปแจกกระโต้ใหม่แล้วว่าสิเป็น
ไม่ได้สีฟ้าสีสี ทีเดียว
นี่สามพัน หมู่เฮาก็ซื้อยองตีฟองสบู่อยู่เนาะ ป้าอยู่นอกคำเลย เลือกสีได้ อ่ะตัวนี้คือสีเก่าเลยนี่ เอาสีเขียวให้ได้เหนียวสับ แต่อย่าไปใส่อาบน้ำนะมันสิละลายออก <laughs> ตัวแน่นๆตัวน้อยค่ะแน่นกว่าตัวใหญ่เฮ้ย หวกบ่
ข้างหน้าลงไปเบิ่งนะข้างหน้า
ปะ มาซื้อเครื่องสำอางเตรียมไว้ทุกคนจะได้ไปฝึกสอน แต่ว่างวดนี้ยังไม่ได้หลาย คลิปงามเลย
เขาอยู่
ยางไทย
จริงเอาจริงอะไรสุดน่ะ
ห้านเพิ่นก็อยู่นี่มีห้านเดียวเนาะทางแจ เดี๋ยวน้องเพิ่นก็สิได้ไปซื้อแว่นเนาะหรือว่ากระจกค่ะทุกคน มันแตกมื้อนะหากาวเพิ่นหลุดออกแล้วแตกซ้ำ เดี๋ยวถามหมู่เฮาเพิ่นซื้อของก่อนเนาะ มื้อนี้ค่ะกินของกินสุกเนาะทุกคนก็เลย บ่ได้อันอันนั้น แต่ละมื้อก็บางทีก็ได้กินอันเฮ็ดกินเนาะกับน้องๆก็เลยยังบ่ทันได้ถ่ายเนาะก็ได้ซื้อของกินอยู่ตลาด น้องเฮามาเลย ฮัลโหล สบายดี <laughs> คือทางหลัง สาวเขามาน้องๆโอ้ เชิญ
มาเจอกันอยู่ตลาดนะพี่น้อง
ยังไม่ยังไม่ จะมาได้กินแนวของแซ่บเถอะเด้เนาะ
กินก่อนเงินยังบ่ออกกินก่อน อื่นเงินออกกิน ที่เราเออกินนั่งใช่ไหม
แล้วล่ะ
เราจะไปซื้อ
นี่เขาได้ปิ้งหมูเขาอยากกินปิ้งหมูมื้อนี้
กินเร็วแล้วสุกแล้ว
เพิ่นได้ของแซ่บได้ได้อาหารทะเลาะทะเล
ซื้อถูกทำซื้อถูกซื้อถูกซื้อถูก
มื้อนี้เขากินแยกหมูแล้วมื้อนี้เขาต่างหมู่
ว่าไป
อ่า
ถ้าเห็น
ค่ำแล้วเนาะมืดแล้ว เอาไปเลย
ไปเข้าท่าเด้อกระเจห้องเด้
แยกทางวะกระแจเด้ เอากระแจห้องก่อน <laughs> เดี๋ยวเจอกันอยู่ห้อง บายบาย ไป ไปซื้อแว่นกันเนาะทุกคน ได้ซีบุหมักเพิ่นกับเอาอีกได้นางปูเพิ่น มืดแล้วมืดแล้ว นี่ก็เป็นห้านของ ชาวเวียดนามนะทุกคนเนาะ อ่ะ เออ อ่ะ thank you ลืมมาได้ <laughs> คือว่าสิ่งนี้เลยสะ แสงไฟขำเลย เดี๋ยวเราไปซื้อแหวนเขาก็สิออกกลับเมื่อแล้วเนาะทุกคน มันมืด มืดทางเมื่อ อยู่นี่นะจะมีเนาะซื้อแล้วก็ออกไปพุ่นเลย เอ้ยมีแหวนบ่ แหวนตัวใหญ่
อ๋อ
อาจับต่อเลยพอทานสุดท้ายแล้วได้ มีสีที่มา
นี่มาดูมาเบิ่งกัน เด้พอดีเป๊ะเลย
อ้ายเดี๋ยวเจ้า ฟ้าพันบ่
อ่ะ
เป็นสีหมัก
นี่เพิ่นได้ตามใจเพิ่นแล้ว
สีทะเล โซกะ
นี่
เป็นสีเก่าบ่หรือว่าสีอ่อนกว่า
โนสีอ่อนกว่าสีนี้
มี คำบอกด้วย
รักนะจ๊ะ
รักนะจ๊ะ <laughs> อันอันหนึ่งซาวพันเนาะสองหมื่นกีบ ประมาณเท่าไหร่อีกแล้วแบบนี้
ไป
สองหมื่นกีบ
ชิดทูชิด อันปัดขนตา
ใส่
นี่แบบของเธอไงใช่
ของเฮากันนี้
น่าจะเบิดแล้วไป
ได้เติมซิมอ๋อเติมซิมมาสี่สิบไปนะ
แม่น
ไป
ตะกี้กับอันนั้นไป ไปทางไหน
ออกเมื่อไปทุกคนไปนี่ ข้างในฉันจะเนี่ย รองเท้า อากาศหนาว
เนี่ยมีแต่คู่สวย
งามเนาะ แต่ว่าคือก็ที่เรา ขาดแม่นี่ขาดไม่ได้มันมีแนวแยง รถเออ
พักเด้อพักเด้อ พัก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 
โดย
แม่ตู้สองสี่ซอยนะแม่ตู้
ปักอย่างเด้อปั๊บ
เด้
ระวังรถ
บอกพักกันนี่ก็มีเนี่ย
ยันรถ
ๆหน้าโคตรใสเลย
อาจจะอันนี้จะเป็นทางอย่างเมื่อของเฮาเนาะทุกคน มื้อนี้ก็ต้องขอโทษหลายๆเนาะที่ว่า เฮาก็บ่ได้ถ่ายหลาย เนาะเพราะว่ามันมืดแล้วเฮาก็ต้องได้กลับบ้านกลับหอพักเนาะทุกคน <laughs> ฮัลโหล นี่เครื่องอุปกรณ์หนึ่งเขา เครื่องย่างมีครบทุกอย่าง นี่ก็หมูเฮาฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล มาซื้ออย่างน้อสบายดีเด้อ มีแต่สาวข้าวม่วนนะนี่ก็สาวข้าวม่วนโห <laughs> มาซื้อรองบ่ รองเท้าอุ้ยอุ้ยรถละเท่อะไรเฮ้ย
โอ้เก้าแปดเจ็ดหก
รถเท่อะไรเนาะ ปะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนว้าว ขากอะไรเนาะรถเจ้า <laughs> โดย <laughs> เท่มากบอกโอ้โอ้ระวังรถจากหลายเนาะทุกคน รถติดรถติด อุ้ย ฮะ
เขากินหลายค่ะไม่อยากเขาต้องเลย
บุญ
เจอกันอีกแล้ว
มาเห็นกันอีกแล้วทันกันเลยเนาะส่วนอย่างไปซื้อเครื่อง
ไวเลย
น้องๆเหมือนเดิม
เจ้าฮู้ว่าน้องเจ้าอยากแหลกเลย
ฮะ
อยากแบบแรกเลย
ฉันอยากเมื่อสุดในกระน้องเขาคือกันเนาะทุกคน
น้องที่แบบว่า
ไปไว้แท้
น้องที่แบบมาเข้ากล้อง
ผู้สาวบริคำไซพุ่นนะสาวงามเด้อ
รถเด้อรถเด้อรถเด้อ รถเยอะแยะมาก
มอแต่เยิงบ่ ว้า
เร็ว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 
ว มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
ไอ้จะสิกลับ
สิขอลากลับบ้านก่อนเด้อทุกคน
มืดแล้วมืดแล้ว
มืดแล้วจะหน่อยรถมาทุยก้น <laughs> เนาะมอแต่จับกล้องบ่ ผู้ใดมีโอกาสได้มาเที่ยวทางนี้ก็มาเลาะตลาดทางเฮาได้เนาะทุกคนเนาะยินดีต้อนรับ Welcome to สวรรณเขตเลย มา
บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาฮอดนี้สิได้ขอลาคลิปจะมาบอกเลข <laughs> สิได้ขอลาพี่ๆทุกคนเนาะ
เป็นไง
การน้องปื้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเนาะแล้วก็ให้กำลังใจ
บอกฮู้เราเรื่อง
ด้นๆได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง
เล่นมุกว่าออกมา
เนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้น้องปื้มไปเด้อทุกคน ที่สำคัญคือฝากส่งโฆษณาให้น้องปื้มทุกคน ว้าแสงหลด เดี๋ยวคลิปนี้จะขอลาก่อนเด้อ บ๊ายบายสาวขมวนบ๊ายบาย <laughs> แนมแนมโหลด